นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระคุณ มีพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล่าว นิทิงนิเทติปุริโส คัมภีเรอุดกันติเก อัตเทกิเจสมุปันเน อัฏฐายเมภวิสติ ราชาโตวาดุรุตัสสะ โจระโตปิริตัสสวา อินัสสวาปโมคายะ ดุภิเคอาปดาสุวา เอตทัตทายาโรกัสมิง นิธินามานิธิยาติ ตาวาสุนิหิโตสันโต คัมภีเรอุดกันติเก นัสสโพสัพดาเยวา ตัสสตังอุปกาปติ นิธิวาทานาจวติ สัญญาวาสวิมุยหติ นาคาวาอปนาเมนติ ยคาวาปิหรันตินัง อภิยาวาปิดายาดา อุทารันติอปัสสโต ยดาปุญญคโยโหติสภาเมตังวินัสสติ ยะสทาเนนะสีเลนะ สัญญาเมนะดาเมนะจา นิธิสุนิหิโตโหติ อิทิยาปุริสัสสวา เจติยามหิจะสังเควา ปุคเลอติทิสุวา มาตริปิตริวาปิอโทเจธัมหิภาตริ เอโสนิธิสุนิหิโต อาชิโยอนุคามิโก ปหายะคมนิเยสุ เอตังอาทายะคัจฉาติ อาสาธารณมันเยสัง อโจระหระโนนิธิ กายราธาทีโรปุญญานิ โยนิธิอนุคามิโก เอสเดวมนุสสานัง สภกามะดโดนิธิ ยังยังเดวาภิปัตเทนติ สภาเมเตนะลาภาติ สุวรรณตาสุสรตา สุสันทานังสุรูปตา อาทิปัจจังปริวาโร สัพพเมเตนะลาภาติบเดสรัชชังอิสริยัง จักวติสุขังปิยัง เดวราชัมปิติเปสุ สัพพเมเตนะลาภาติ มานุสิกาจะสัมปติ เดวโรเกจยารติ ยาจานิพานาสัมปติ สัพพเมเตนะลาภาติ มิตาสัมปะดมาคัมมา โยนิโสเจปยุญชโต วิชาวิมุตติวสีภาโว สัพพเมเตนะลาภาติ ปฏิสัมพิดาวิโมโคจา ยาจาสาวะกปารมี ปัจเจกโพธิพุทธภูมิ สัพพเมเตนะลาภาติ เอวังมหันติกาเอสา ยาดีดังปุญญาสัมปดา ตัสมาธิราปสังสันติ ปันดิตากตปุญญาตันติ จาก พระสุตตันตปิฎก นิธิกัณฑสูตร ว่าด้วย ขุมทรัพย์คือบุญ มีคำแปลดังต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอน คฤหบดีอุบาสก ตรัสพระคาถา นิธิกัณฑสูตรว่า บุรุษย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึกด้วยคิดว่าเมื่อกิจ ที่จำเป็นเกิดขึ้น ทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้าง เพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้าง เพื่อเปลื้องหนี้บ้าง ในคราวทุพภิกขภัย คือความอดอยากบ้าง ในคราวคับขันบ้าง ขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้ในโลกก็เพื่อประโยชน์นี้แล ขุมทรัพย์นั้นย่อมหาสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมด ในการทุกเมื่อทีเดียวไม่ เพราะขุมทรัพย์เคลื่อนจากที่ไปเสียบ้าง ความจำของเขาคลาดเคลื่อนเสียบ้าง นาคทั้งหลายลักไปเสียบ้าง ยักษ์ทั้งหลายลักไปเสียบ้าง ผู้รับมรดกที่ไม่เป็นที่รัก ขุดเอาไปเมื่อเขาไม่เห็นบ้าง ในเวลาที่เขาสิ้นบุญ ขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้นย่อมสูญไป ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใด เป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม ฝังไว้ดีแล้วด้วยทาน ศีล สัญญมะความสำรวม ธรรมะความฝึกตนด้วยปัญญา ในเจดีย์ก็ดี ในสงฆ์ก็ดี ในบุคคลก็ดี ในแขกผู้มาเยือนก็ดี ในมารดาก็ดี ในบิดาก็ดี ในพี่ชายก็ดี ขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้ว ใครๆ ไม่อาจผจญคือแย่งชิงได้ เป็นของติดตามตนไปได้ บรรดาโภคะทั้งหลาย ที่เขาจำต้องละไป เขาก็พาขุมทรัพย์คือบุญนั้นไปด้วย ขุมทรัพย์คือบุญไม่สาธารณะทั่วไปแก่ชนเหล่าอื่น โจรก็ลักไปไม่ได้ บุญนิธิคือขุมทรัพย์คือบุญอันใดติดตามตนไปได้ นักปราชญ์ผู้มีปัญญาพึงทำบุญนิธิคือขุมทรัพย์อันนั้น บุญนิธินั้นอำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ปรารถนานัก ซึ่งอิทธผลคือผลที่น่าชอบใจใดๆ อิทธผลทั้งหมดนั้นๆ อันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธิคือขุมทรัพย์คือบุญนี้ ความมีวรรณะงาม ความมีเสียงเพราะ ความมีสวดทรงดี ความมีรูปสวย ความเป็นใหญ่ยิ่ง ความมีบริวาร อิทธผลที่น่าพอใจทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ ความเป็นพระราชาเฉพาะประเทศ ความเป็นจักรพรรดิราช สุขของพระเจ้าจักรพรรดิที่น่ารัก ความเป็นพระราชาแห่งเทวดาในทิพยกายทั้งหลาย อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ สมบัติของมนุษย์ ความยินดีในเทวโลกหรือสมบัติในเทวโลก และสมบัติคือพระนิพพานอันใด อิทธิผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ ความที่บุคคลอาศัยสัมปทาคือคุณเครื่องถึงพร้อม คือกัลยาณมิตรแล้ว ถ้าประกอบโดยอุบายที่ชอบคือโยนิโสมนสิการ เป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ ปฏิสัมภิทา วิโมกข์ สาวกบารมี ปัจเจกโพธิและพุทธภูมิอันใด อิทธผลทั้งหมดนั้น อันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ บุญสัมปทาคือ คุณเครื่องถึงพร้อมได้แก่บุญนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญา จึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้ดังนี้แล นิธิกัณฑสูตรในคัมภีร์ขุททกนิกายปาฐะ จบโดยคาถาซึ่งเป็น พระบาลี ต่อไปจะเป็นอรรถกถานิธิกัณฑสูตร คือคำอธิบายพระสูตรนี้ซึ่งมีเรื่องเกี่ยวกับเจดีย์อยู่ และเรื่องบุญ ที่บุคคลสามารถฝังขุมทรัพย์ไว้ในพระเจดีย์ ในพระสงฆ์เป็นต้น อรรถกถาเริ่มว่าเหตุตั้งแห่งพระสูตร นิธิกัณฑสูตรนี้ ข้าพเจ้าคือพระอรรถกถายกขึ้นตั้ง โดยในว่านิทิงนิเทติปุริโสเป็นต้น บัดนี้ข้าพเจ้าเขาจะกล่าวเหตุตั้งและจักแสดงเหตุเกิดเรื่องแห่งนิธิกัณฑสูตรไว้ในที่นี้แล้ว จึงจักทำการพรรณนาความ คืออธิบายเนื้อความแห่งนิธิกัณฑสูตรนั้น บรรดาเหตุทั้งสองนั้นในที่นี้พึงทราบเหตุตั้งนิธิกัณฑสูตรนั้นก่อน แล้วก็จะมีการอธิบายต่อ แท้จริงนิธิกัณฑสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ไม่ได้ตรัสไว้ตามลำดับนี้ เพราะเหตุที่เป็นสูตรคู่ของติโลกุฏฐสูตร คือติโลกุฏฐสูตรแสดงก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของเปรต พระเจ้าพิมพิสารมา ขอส่วนบุญ อันนั้นก็เป็นเรื่อง ของ คนที่ได้กระทำกรรมชั่วไว้ เพราะฉะนั้นก็จะมีผลของบุญอันยิ่งใหญ่ก็คือนิธิกัณฑสูตรมาคู่กัน โดยติโลกุฏฐสูตรเป็นเรื่องอนุโมทนา ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงยกขึ้นตั้งไว้ในที่นี้ หรือว่าพึงทราบว่าข้าพเจ้าครั้นแสดงวิบัติ คือทุกข์ ภัยทั้งหลาย ของหมู่ชนที่ปราศจากบุญก็คือเปรต ญาติของพระเจ้าพิมพิสารด้วย ติโลกุฏฐสูตรแล้วจึงยกนิธิกัณฑสูตรนี้ตั้งไว้ในที่นี้ก็เพื่อแสดงสมบัติ ของหมู่ชนที่ทำบุญไว้ด้วยสูตรนี้คือมันมีวิบัติและก็สมบัติวิบัติก็เกิดจากกรรมชั่ว มีการ กินของสงฆ์เป็นต้นนั่นแหละ เหตุตั้งนิธิกัณฑสูตรนั้น ไว้ในที่นี้ก็มีเท่านี้คือเป็นพระสูตรคู่กันกับติโลกุฏฐสูตร ส่วนเหตุเกิดพระสูตรนี้นั้น มีดังนี้ได้ยินว่าในกรุงสาวัตถีมีกุดุมพีคนหนึ่ง มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมาก แต่เขาเป็นคนมีศรัทธาปสาทะ มีศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อผลกรรมแล้วก็ปสาทะ คือเลื่อมใส ไปใน การทำบุญ ที่จะให้ ผลเป็นสุขแก่ตนด้วย ก็มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน ทรัพย์สมบัติของผู้ไม่มีศรัทธา ย่อมมีเพื่อความชิบหายเท่านั้น เพราะว่าเขาจะเอา ทรัพย์เหล่านั้นนะมาเจริญโลภ เจริญตระหนี่เจริญริษยาเจริญมานะแล้วก็ทำอกุศลกรรมบทต่างๆเขาจะไม่ทำบุญมีทานเป็นต้นนะไม่ทำแน่ๆเพราะศรัทธาเขาไม่มี ทรัพย์ของผู้มีศรัทธาย่อมนำมาซึ่ง ประโยชน์ตนและพลโลก คือคนมีศรัทธา ก็จะคิด ว่าเอาทรัพย์นี่บูชาผู้มีศีล ผู้มี คุณธรรมเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เป็นต้น อันนี้เป็นปกติของผู้มีศรัทธาเพราะเขา เลื่อมใสในผู้มีศีล แล้วก็ คนมีศรัทธาจะต้องบรรเทาความตระหนี่อันเป็นมลทินเขาไม่ชอบความตระหนี่ที่เข้ามา ทำให้จิตใจสกปรก ก็จะเอาทรัพย์นั่นแหละให้ทาน แก่ คนยากจนยากไร้ ลำบากเขาก็ให้ได้ แต่ว่าสำหรับผู้มีศีลเขาบูชาบูชาศีล บูชา คุณธรรม มรรคผลนิพพานของผู้นั้นด้วยทรัพย์นั่นแหละ และก็ใช้ทรัพย์เกื้อกูล ไปได้มากมาย ให้แก่ญาติให้แก่มิตรให้แก่เทวดานี่ เขาทำได้ทั้งหมดเพราะว่าเขามีศรัทธา เพราะฉะนั้นกุดุมพีผู้นี้วันหนึ่งเขาก็ถวายทาน แด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ในสมัยนั้นเองพระราชา ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระราชประสงค์ทรัพย์ ก็แสดงว่า เศรษฐีต่างๆเนี่ยต้อง มีหน้าที่เอาทรัพย์ไปให้แก่พระราชาด้วยนะ เหมือนกับว่าเป็น เก็บภาษี ของ เศรษฐีเหล่านั้นนั่นแหละ พระราชาจึงส่งราชบุรุษคนหนึ่งไปที่ สำนักก็คือที่อยู่ของเขานั่นแหละ ด้วยพระราชดำรัสสั่งว่าพนาย เจ้าจงไปนำกุดุมพีชื่อนี้มา ราชบุรุษ ก็ไปพูดกับกุดุมพีนั้นว่าท่านคฤหบดีพระราชาขอเชิญท่านไปพบ ท่านกุดุมพีมีใจประกอบด้วยคุณมีศรัทธา มีจาคะมีปัญญาเป็นต้น กำลังอังคาสเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จึงกล่าวว่าไปก่อนเถิดท่านราชบุรุษข้าพเจ้า จะตามไปทีหลัง ข้าพเจ้าจะฝังขุมทรัพย์ในขณะนี้เสียก่อน ก่อนที่จะเอาทรัพย์ไปให้พระราชาเนี่ย ขอทำทรัพย์ของตนให้เป็นขุมทรัพย์คือบุญก่อนแล้วจะตามไปทีหลัง พระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยคำนี้แหละ คำที่ว่าฝังขุมทรัพย์เนี่ย คือนิธินี่นิธิแปลว่าขุมทรัพย์ เสวยเสร็จทรงชักพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้ว เพื่อทรงแสดงบุญสัมปทาว่าเป็นขุมทรัพย์โดยปรมัตถ์ คือโดยไม่วิปริตเปลี่ยนแปลงไปเลยนะขุมทรัพย์อื่นเนี่ยมันวิปริตเปลี่ยนแปลงไม่เป็นขุมทรัพย์ก็ได้นะเป็นขุมบาปก็ได้ เป็นขุมนรกก็ได้ถ้าเผื่อว่าบริหารไม่เป็นนะ แต่ว่าบุญสัมปทาคือการถึงพร้อมด้วยบุญ อันนี้เป็น ขุมทรัพย์โดยแท้จริงไม่วิปริตผิดผันไปอย่างอื่นเลย ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่านิทิงนิเทติปุริโสเป็นต้นเพื่ออนุโมทนา พุทธเจ้าจะ แสดงอนุโมทนากถาก็คือแสดงธรรมนั่นเองแก่กุดุมพีนั้น นิธิกันตสูตรนั้น มีเหตุเกิดดังกล่าวมานี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ควรจะเอามาใช้อนุโมทนา ในบุญที่บุคคลทั้งหลายเขาทำอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เป็นเรื่องการฝังขุมทรัพย์คือบุญไว้ในชีวิตของตน ซึ่งเป็นขุมทรัพย์พิเศษเพราะว่ามันติดตามตัวไปได้ขุมทรัพย์อื่นๆมันไม่ตามนะ เราจะพยายามหาขุมทรัพย์มาเท่าไหร่ก็ต้อง สูญเสียพลัดพรากจากกันไปเท่านั้นแหละแต่พอทำเป็นขุมทรัพย์คือบุญแล้ว มันไม่พลัดพรากมันจะติดตามไปได้จนถึงพระนิพพานซึ่งเป็นเรื่อง มหัศจรรย์ของบุญ ชีวิตก็เป็นเพียง ความมหัศจรรย์ของบุญ และความทารุณของบาป ขุมทรัพย์คือบุญที่เราทำไว้แล้วในอดีตชาติก็มาส่ง ให้แก่เรา เราสามารถตรวจดู ร่างกายของเราได้ ส่วนไหนที่มัน สวยงามดีนั่นก็ ผลบุญเขาส่ง ส่วนไหนที่มัน อัปลักษณ์ขี้เหร่ก็นั่นแหละบาปเขาส่งแล้วก็ ชีวิตของเราเนี่ยมันก็ได้รับผลของบุญของบาปอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเลย เราไม่ได้สังเกตเอง ถ้าเราสังเกตแล้วก็จะเห็นได้ว่า บางครั้งเราก็ได้เห็นภาพ ที่ดีสวยงาม ได้ยินเสียงไพเราะ ได้ดมกลิ่นหอม ได้ลิ้มรสอาหารอย่างดี ได้สัมผัส อันเหมาะสมอ่อนนุ่ม บางครั้งก็เห็นภาพไม่ดี เสียงไม่ดี กลิ่นไม่ดี จงกำหนดรู้ไว้เถิดว่านั่นแหละ ผลของบุญและของบาปเขาเกิดสลับกันอยู่ตลอด ถ้ากำหนดรู้ได้ มันก็จะเป็น ประโยชน์นะ ในอันที่เรา จะได้เห็นอริยสัจสี่ว่าอ๋อมันก็มีอยู่กับชีวิตเรานี่แหละ ผลบุญผลบาปก็คือทุกอริยสัจนั่นเอง ผลบุญผลบาปนั้นโดยสภาวะเป็นเป็น จิตกับเจตสิกนะ แต่ว่า มันก็ต้องไปเกิดร่วมกับประสาทตาประสาทหูประสาทลิ้นประสาทกายอย่างเนี้ย มันเกิดเองลอยๆไม่ได้ ไอ้ประสาทตาหูจมูกลิ้นกายอะไรเนี่ยมันก็เป็นกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรม สรุปแล้วว่าชีวิตของเรามันก็เป็นเพียง อุปาทานขันธ์ห้าที่เป็น ผลบุญบ้างผลบาปบ้างแล้วก็ทำบุญใหม่ทำบาปใหม่ ด้วยอำนาจกิเลส แล้วก็ได้รับผลซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ได้รับผลในชาตินี้หรอก มันได้ยากทำบุญแล้วได้ผลในชาตินี้เลย หรือทำบาปแล้วในผลในชาตินี้เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก ส่วนใหญ่ผลบุญผลบาปที่เราได้ก็อาศัยมาจาก บุญบาปที่ได้ทำไว้ในอดีตชาติ เพราะฉะนั้นการกำหนดรู้ ผลบุญผลบาป ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องเป็นประโยชน์เป็นการเจริญปัญญาว่าไอ้บุญไอ้บาปเนี่ย มันเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจของใครหรอก ทุกคนก็แตกต่างกันไปด้วยอำนาจกรรมที่ตนเองทำไม่เหมือนกันเลย นิธิกัณฑสูตรมีเหตุเกิดดังนี้ ซึ่งเมื่อรู้เหตุเกิดแล้วก็จะพรรณนา เนื้อความของนิธิกัณฑสูตรต่อไป ในคาถา เบื้องต้นเลยท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ ถึงว่า บุรุษ ซึ่งจริงๆก็เป็นสตรีก็ได้ ย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึกด้วยคิดว่าเมื่อกิจที่จำเป็นเกิดขึ้นทรัพย์นี้จักเป็นประโยชน์แก่เราอันนี้เป็น เรื่องที่คนเขาทำกันอยู่แม้ในปัจจุบันก็ทำอยู่ แต่ว่าอาจจะไปฝังในธนาคารใน การลงทุนอื่นๆซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ก็ชื่อว่าขุมทรัพย์ ของมนุษย์นั่นแหละฝังไว้ใน ที่ต่างๆกัน อธิบายว่า นิธิ นิธินี่ก็คือเพราะฝังไว้ อธิบายว่าตั้งไว้รักษาไว้ นิธิก็คือขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ มีอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งถาวรนิธิ สองชังคมะนิธิ สามอังคสมะนิธิ สี่อนุคามิกะนิธิ ต้องต้องกำหนด ให้ดีว่า นิธิ ขุมทรัพย์มันมีอยู่ สี่แบบนะ อย่างที่หนึ่งถาวรนิธิ ทรัพย์ที่ติดพื้นดินก็ดี ทรัพย์ที่ตั้งอยู่ในอากาศคือแขวนไว้ก็ดี เงินก็ดีทองก็ดีนาก็ดีที่ดิน ที่ปลูกบ้านก็ดี หรือทรัพย์คล้ายๆอย่างนี้แม้อื่นใด ที่มันไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวมันเอง เรียกว่าถาวรคือมั่นคงขุมทรัพย์นี้ชื่อว่าถาวรนิธิ ถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนั้นนั่นนะ ต่อไปชังคมะนิธินะข้อที่สอง คือมันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ด้วยตนเองเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ก็ได้ ได้แก่ทาสหญิงทาสชายช้างโคม้าลาแพะแกะไก่สุกร ก็หรือว่าทรัพย์ อย่างนั้นแหละอื่นใดที่ประกอบด้วยเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเอง ชื่อว่าชังคมะนิธิ คือขุมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้อันนี้ก็อย่างที่สอง อย่างที่สามคืออังคะสมนิธิ หมายความว่า มันติดอยู่กับตัวนะขุมทรัพย์อันนี้ได้แก่ พาหุสัจจะความเป็นพหูสูตร ฟังมาก จำได้มากสาธยายได้มาก ระลึกได้มากตริตรองได้มากแสดงได้มากด้วย อันเป็นบ่อเกิดการงาน บ่อเกิดศิลปะ ที่ตั้งแห่งวิทยาการ ก็หรือว่าพาหุสัจจะคือการได้เรียนนั่นแหละ เห็นปานนั้นแม้อื่นใดที่ศึกษาแล้วศึกษาอีกชำนาญติดตัว ประหนึ่งอวัยวะใหญ่น้อยชื่อว่าอังคะสมะ แปลว่าเสมอด้วยอวัยวะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหากันอยู่ หาความรู้หาความ ชำนาญทางกิจการอะไรต่างๆบางทีก็เรียกกันว่าเป็น เทคนิคเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละสมัยนี้เรียกอย่างนั้นขุมทรัพย์อันนี้ชื่อว่าอังคะสมนิธิ แต่ว่าขุมทรัพย์สุดท้ายนี่เป็นขุมทรัพย์สำคัญที่สุดได้แก่อนุคามิกะนิธิ บุญที่สำเร็จด้วยทาน บุญที่สำเร็จด้วยศีล บุญที่สำเร็จด้วยการภาวนาสมถะ หรือวิปัสสนาภาวนา บุญที่สำเร็จด้วยการฟังธรรมบุญที่สำเร็จด้วยการแสดงธรรม ก็หรือว่าบุญ อย่างอื่นๆอีก แม้อื่นใด ตามให้ผลที่น่าปรารถนา ประดุจติดตามไปในที่นั้นๆชื่อว่าอนุคามิกะแปลว่าติดตามไปได้ขุมทรัพย์นี้ชื่อว่าอนุคามิกะนิธิ อันนี้เป็นขุมทรัพย์สำคัญซึ่งคนไม่ค่อยจะรู้จัก ก็จะไปรู้จักไอ้สามขุมทรัพย์แรก ขุมทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนบุรุษฝังขุมทรัพย์เนี่ยหมายถึงถาวรนิธินะ คือคิดว่ามั่นคงแล้ว เอาทรัพย์สินไปฝังไว้ในที่ต่างๆใน ใต้น้ำมั่งใต้ดินมั่งในถ้ำในอะไรแล้วแต่ เขาคิดกันเองว่า เป็นขุมทรัพย์ที่มั่นคงนะ คือตั้งไว้เก็บไว้รักษาไว้ดี คำว่าปุริโสได้แก่มนุษย์บุรุษสตรีบัณฑะก็ย่อมฝังขุมทรัพย์ได้ก็จริงถึงกระนั้น ก็เอาบุรุษละเป็นหัวหน้า แต่โดยสรุปก็ทุกๆคนนั่นแหละพยายามจะไป หาทรัพย์มาเก็บไว้ฝังไว้ ไปฝังในน้ำ ซึ่งก็ลึกแต่ว่าก็ยังหยั่งถึงได้นะ หรือว่าที่ลึกแต่ไม่มีน้ำเป็นที่สุดที่สุดก็มีเช่นบ่อลึก ตั้งร้อยบุรุษแต่ว่าเป็นพื้นที่ดอน ที่มีน้ำแต่ไม่ลึกก็มีนะเช่นบ่อลึกสองศอกแต่มันเป็นโคลนตม ก็พยายามไปคิดหาที่เร้นลับ ฝังขุมทรัพย์ ก็นี่แหละ คนเราก็เห็นว่าทรัพย์เนี่ยมันมีค่า กับชีวิตเราเหลือเกินนะเพราะอะไร เพราะท่านก็บอกว่า ด้วยคิดว่าเมื่อกิจที่จำเป็นเกิดขึ้นทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อ เปลื้องตนจากราชภัยบ้าง พระราชามาเก็บภาษีก็มีทรัพย์ให้ หรือว่าโจรมันจะมาปล้นก็เอาทรัพย์ไปฝังไว้มันก็ปล้นไม่ได้ หรือว่าใช้หนี้หรือในคราวที่มันข้าวยากหมากแพงไม่มีอาหารจะกินก็เอาทรัพย์มาใช้ ในคราวคับขันอย่างอื่นเช่นไฟไหม้บ้างน้ำท่วมบ้าง ก็คิดว่าเพื่อจะประโยชน์เหล่านี้แหละ คำว่าอัตเถกิจเจสมุปปันเนก็คือประโยชน์ อัตถะนี่ก็คือไม่ปราศจากประโยชน์นั่นเอง อธิบายว่าขุมทรัพย์นำมาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่ตน มันมีกิจหลายอย่างในชีวิตความเป็นมนุษย์เนี่ยซึ่งมัน สังคมมันอยู่ด้วยกันมันก็เลยมีกิจที่จะต้องใช้ทรัพย์ จริงๆแล้วทรัพย์มันก็เป็นเพียงปัจจัยสี่ที่มา แก้ทุกข์ในชีวิตเท่านั้นเองแต่ว่าพอ มัน ไม่มีสติปัญญากำหนดรู้ได้มันก็เลยเอาทรัพย์นั่นแหละมาทำกิจอื่นๆนะ ส่วนมากก็จะสนองตัณหาของตัว หารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าใคร่มาเพิ่มเติมให้มากๆท่านอธิบายว่า ขุมทรัพย์เนี่ยเขา ป้องกันเอาไว้ในกิจที่ จำเป็นซึ่งเป็นภัยเป็นอันตราย คำนี้เป็นการแสดงประโยชน์ของการฝังขุมทรัพย์ว่าเมื่อกิจที่เป็นประโยชน์นั้นเกิดขึ้น ขุมทรัพย์ก็จะเป็นประโยชน์แก่เรา ความจริงแล้วคนทั้งหลายฝังขุมทรัพย์ไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ว่าเมื่อกรณีบางอย่าง ที่นำมาซึ่งประโยชน์เกิดขึ้นขุมทรัพย์ก็จะเป็นประโยชน์แก่เรา จักมีความสำเร็จแห่งกิจของเรานั้น เป็นความจริงความสำเร็จแห่งกิจนั่นแหละพึงทราบว่าเป็นประโยชน์ของขุมทรัพย์นั้นเมื่อกิจเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วประโยชน์จริงๆของชีวิตคนน่ะ นั่นก็คือ การทำให้ชีวิตน่ะ มีคุณค่าด้วยบุญกุศลนั่นน่ะเป็นประโยชน์ที่สุด ไอ้อย่างอื่นไม่ใช่เป็นประโยชน์ เพราะว่า ขุมทรัพย์มันก็มีภัยของมันขุมทรัพย์ของชาวโลกเนี่ย ห้าประการก็คือ ไฟไหม้ได้น้ำท่วมได้ โจรปล้นได้คนเป็นใหญ่เช่นพระราชามาริบเอาได้ทายาทเลวๆมาแย่งชิงมาหลอกลวงมา ขโมยเอาไปก็ได้แต่บุญมันอยู่ในหัวใจของคน ไม่มีใครสามารถจะมาแย่งชิง เอาไปได้สักคนเดียวก็เป็นสมบัติเฉพาะตน